หนูน้อยหมื่นล้าน เปิด หก ลูกดาราเป็นเจ้าสัวตั้งแต่เด็ก เรียกได้ว่าลืมตาขึ้นมาดูโลกก็มีตำแหน่ง ซี อี โอ ในอนาคตรออยู่ตรงหน้าครับ เกิดมาในตระกูลที่มั่งคั่ง พ่อแม่ล่ำซำ มีทรัพย์สมบัติมหาศาล ให้ใช้จนแก่จนเฒ่ากันเลยทีเดียว อันดับที่ หก น้องมาริน ลูกสาวสุดรักของคุณแม่มิวนิษฐา และคุณพ่อไฮโซเซนธราพุทธ นักธุรกิจค้าทองคำ จึงไม่แปลกเลยครับที่น้องมารินจะเป็นเด็กหญิงเลี่ยมทอง เพราะว่าเกิดขึ้นมาในตระกูลที่ค้าขายทอง ตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่า แถมลักษณะท่าทางของน้องมาริน มองแวบเดียวก็รู้แล้วเลยครับว่า เด็กคนนี้วาสนาดี มีนิ้วเรียวยาว มาดคุณนายตั้งแต่แบเบาะ โตมาคุณพ่อคุณแม่ต้องห่วงมากแน่ๆครับ อันดับที่ ห้า น้องกวิน ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่สิริต้าเจนเซ่น กับคุณพ่อไฮโซกรณรงค์เดช ทายาทคนเล็กของ เค พี เอ็น Group และ ซี อี โอ ไรมอนแลนด์ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์สุด luxury ถือได้ว่าพ่อแม่ปูทางอนาคตมาให้น้องกวินเป็นอย่างดีครับ มีตำแหน่ง ซี อี โอ รออยู่ตรงหน้า พร้อมกับออร่าความเป็นซุปตาตัวจิ๋ว เพราะว่าล่าสุดขึ้นแท่น brand ambassador ผ้าอ้อมเด็ก โกยทรัพย์เข้าบ้านไปอีกครับ อันดับที่ สี่ น้องวินเซนต์ ลูกชายคนแรกของคุณแม่บีมาติกา และคุณพ่อไฮโซกรกรกิจ ประธานบริหารบริษัทซับมิตออโต้บอดี้อินดัสทรีจำกัด อุตสาหกรรมชิ้นส่วนยานยนต์รายใหญ่ของประเทศครับ เป็นหนูน้อยผู้โชคดีที่จะบอกว่าคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดก็คงไม่ผิด นอกจากเป็นความสุขของทุกคนในบ้านแล้ว น้องวินเซนต์ยังเป็นทายาทคนโต ผู้ที่จะสืบทอดกิจการยักษ์ใหญ่ลำดับต่อไปครับ อันดับที่ สาม น้องไคเดน ลูกชายแสนจิ้มลิ้มของคุณแม่ขนมจีนกุลมาศกับคุณพ่อไฮโซเคนขันเพชร เจ้าของกิจการเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์และบ้านพักตากอากาศสุดหรูหรา เป็นทายาทหมื่นล้านที่น่ารักน่าชัง ยิ้มเก่ง โปรยเสน่ห์จนทุกคนในบ้านหลงกันเป็นแถวครับ ที่สำคัญพัฒนาการดี ฉลาดเกินวัย ฉายแววผู้บริหารคนเก่งในอนาคต เป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆเลยครับ อันดับที่ สอง น้องนาตาชา ลูกสาวแม่นาตาลี ทายาทตระกูลเจียรวนนท์ มหาเศรษฐีหมายเลขหนึ่งของเมืองไทย และคุณพ่อฟลุกเกริกพล นักธุรกิจ กูรูทางด้านการเงิน ร่ำรวยทั้งฝั่งของคุณแม่และคุณพ่อ เรียกได้ว่าน้องนาตาชาเกิดมาบนกองเงินกองทองอย่างแท้จริงครับ คลอดออกมาได้ไม่กี่ชั่วโมง คุณตาคุณยายก็พากันรับขวัญ ด้วยสร้อยคอทองคำเส้นใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มถึงโรงพยาบาลเลยแหละครับ อันดับที่หนึ่ง น้องสายฟ้าน้องพายุ คู่แฝดซุปตา ลูกแม่ชมพู่อารยา และคุณพ่อไฮโซน็อตวิสรุต ผู้ครอบครองอาณาจักรโรงงานไฟฟ้า สว่างไสวกันทั่วทั้งประเทศครับ มีบริษัทธุรกิจในเครือกว่า ห้า บริษัท เห็นทีอนาคตน้องสายฟ้าและน้องพายุ คงจะได้ขึ้นดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ ด้วยกันทั้งคู่ ควบไปกับงานในวงการบันเทิง เพราะว่ามีความเป็นเซเลบถอดแบบคุณแม่มาเต็มๆครับ